ใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เหมือนใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวสลายก็เลยไปฟัง โอ้ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Oh, if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไป ก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องจะพลาดอีกครั้งหนึ่ง ก็ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เข้ามาคบแล้วก็จากไปผมน่ะโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรัก เหมือนจะโดนคำสาปที่มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังมีไว้ยังมีไว้ออกตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Oh, if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องจะพลาดอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ครับผม ไหนขอเสียงอีกสักทีหน่อยเลย โอ้โอ้ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาและวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Oh, if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องจะพลาดอีกครั้งหนึ่ง คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องจะพลาดอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับผม ในวันนี้ใครจะสนุกไปกับผมบ้างขอดูมือหน่อยแล้ว ขอฟังเสียงชัดๆหน่อยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ คือการที่ใส่ชุดนี้มาเนี่ย จริงๆ พี่เจ้าของงานเขาบอกว่าชอบมากตรงคอนเซปต์งานมาก ผมอยากให้ผมอยากบอกให้พี่รู้บนนี้เหมือนกันนะจริงๆผมก็ชอบแต่ผมปวดฉี่แล้วผมเข้าห้องน้ำไม่ได้เลย กว่าจะไปฉี่ได้นี่ต้องโอ้โหแกะเยอะมากนะฮะ อะไรฮะ เอางี้เดี๋ยวเปียกน้ำแล้วก็ตรงนี้เลยแล้วกัน ง่ายๆแต่ว่าวันนี้ยังไม่โดนปะแป้งเลยอ่ะ ใครจะมาปะแป้งเราบ้างไหมอ่ะ ไหนไหน เอางี้เดี๋ยวพอสนุกแล้วมาปะแป้งเราด้วยนะสัญญาแล้วนะ ถ้าพร้อมสนุกกันแล้วขอเสียงอีกสักทีหน่อยแล้ว ถ้าอย่างนั้นไปกันเลยดีกว่า ชะชะ ปรบมือมา วันนี้เราสนุกกันแบบไทยๆกันหน่อยป่ะไปไปไป ชะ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  เชื่อเธอครับเชื่อเธอครับและผมไม่เคยอ้างใครปากที่พูดออกไปจิตใจก็เป็นอย่างนั้นเชื่อเธอครับเชื่อเธอครับผมแน่นอนยืนยันใจที่มีให้นั้นแน่นอนที่สุด อย่าลงไปเชื่อใครใคร ก็ไม่ต้องไปหงุดหงิด อย่าเข้าใจผมผิดผิด ที่เธอได้ยินนะไม่จริงนะไม่จริง อาเชื่อเธอครับเชื่อเธอครับและผมพูดจาจริงจังใจ จริงๆก็หวังให้เธอไว้ใจเท่านั้นเชื่อเถอะครับเชื่อเถอะครับอ่ะมองสิมองตากันใจที่มีให้นั้นแน่นอนที่สุด อย่าลงไปเชื่อใครใคร ก็ไม่ต้องไปหงุดหงิด อย่าเข้าใจผมผิดผิด ที่เธอได้ยินนะไม่จริงนะไม่จริงใครร้องได้เสียงบ้าง รักไม่คิดกังวลและจะไม่มีวันไหนสะดุดรักได้ตลอดอย่างน้อยก็ดิ้นไม่หลุดก็เธอน่ารักที่สุดและแบบไม่มีวันลดระดับ เอาขอเสียงฝั่งนี้หน่อยเลย ผมไม่เคยเกเรใครจะเซจะเป็นแต่ผมไม่เป็นอย่างนั้นเชื่อเถอะครับเชื่อเถอะครับอามองที่มองตากัน ใจที่มีให้นั้นแน่นอนที่สุด อย่าลงไปเชื่อใครใคร ก็ไม่ต้องไปหงุดหงิด อย่าเข้าใจผมผิดผิด ที่เธอได้ยินนะไม่จริงนะไม่จริง รักที่ไม่หยุดรักที่ไม่มีวันหมด รักไม่คิดกังวลและจะไม่มีวันไหนสะดุดรักที่ตลอดอย่างน้อยก็ดิ้นไม่หลุดแต่เธอน่ารักที่สุดและแบบไม่มีวันลดระดับ ขอเสียงทางขวามือหน่อยเร็ว ชะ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  จัดไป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  ทางนี้ว่าไงว่าไงว่าไง สองฝั่งแล้วเอาไหมถ้าเอาขอเสียงมา จะไม่มีวันไหนสะดุดรักได้ตลอดอย่างน้อยก็ดิ้นไม่หลุดก็เธอน่ารักที่สุดและแต่ไม่มีวันลดระดับอ่ะรักที่ไม่หยุดรักที่ไม่มีวันหมดรักไม่คิดกังวลและจะไม่มีวันไหนสะดุดรักได้ตลอดอย่างน้อยก็ดิ้นไม่หลุดแต่เธอน่ารักที่สุดและแต่ไม่มีวันลดระดับ เสียงมาเสียงอย่าตกมา
Yes!
ปัญหาในการร้องเพลงนี้มีอยู่ว่า ใส่จงเป็นมาอาจจะเด้งได้ไม่แรงเท่าเดิม โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่าเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอละ จะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่อ่ะฉันอาจจะ อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ถ้าเสียงดังไม่แน่เดี๋ยวไอ้นี่มันอาจจะหลุดก็ได้นะจ๊ะ Just wanna be with you all night จึงไม่ได้ในคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนที่สองเราให้มันสำคัญ เพราะเธออาจเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พวกที่ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่อ่ะฉันอาจจะ ก็ยังไม่รู้ แต่แค่ถามเธอ อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม เสียงมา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  อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งละก่อนหมดคืนนี้ ถ้าฉันบอกรักเธอ อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ยาวไปยาวไปยาวไป ยกมือมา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  ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้าขอขึ้น ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่
ขอข้าวอีกทีนะครับ
ไหนใครชอบเจ็ดใครใครใครชอบเจ็ด สองพันที่เจ็ดอัลบั้มชุดที่เจ็ดมันทั้งวันทั้งคืนกันสเวนเจ็ดเจ็ดเจ็ดไปเจ็ดไปเรียกมาอีกทีเพราะผ่านมายังไม่เสร็จเห็นเด็กรักกันทุกบ้านทั่วเมืองเอทูเอ็กคัมแบ็กทำให้แรปสั่นสะเทือนคนเมื่อข่าวสดมีเรื่องที่ไม่เคยเพื่อนเอทีเอ็กมาเตือนจะหาว่าไม่เตือนสายสายตอนสักชุดจะเจ็ดทีหากว่าไม่ได้แรปเจ็ดบอกให้ดีเจว่าวันนี้แหละคืนดีวันนี้คืนดีก็วันนี้แหละคืนดีอยากจะปาร์ตี้ก็ต้องที่เจ็ดวันโลกจะพยายามสกีเจ็ดลำเอาแบบคำคำกูมาแค่เล่นคำนะ
เอาอย่าเงียบส่งเสียงมาเลย
เสียมาเสียมา
คุณขอขึ้นอีกทีนะครับ
คุณมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่
ขอข้าวขอข้าวอีกทีนะครับ
คุณมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า
ขอขึ้นขอขึ้นอีกทีนะครับ
คุณมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่
ขอข้าวขอข้าวอีกทีนะครับ
ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ดเจ็ดเจ็ด
Hey yo, J, get needs this man.
คือสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วเขาไม่เคยหมกเม็ดแล้วเขาไม่เคยพูดเท็จกับใครคือมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่เจมาเสกพี่อาเออรู้ในเรื่องวายคือมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่ต้องใช้รถวิ่งไม่ต้องเติมเบนซิน คือมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วเขาไม่ได้คาร์บอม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 ไม่ค่อยตายคือมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่มีเวทีม็อบมีแต่เวทีเขาแสนสบายคือมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่ต้อง S M S S S มันก็ได้คือมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วเขาไม่เล่นแคมฟ็อกเขามีน้องๆให้คุยได้
เสียงมา ขอขึ้นขอขึ้นอีกทีนะครับ
คือมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่
ขอข้าวขอข้าวอีกทีนะครับ
คือมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า
ขอขึ้นขอขึ้นอีกทีนะครับ
คือมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่
ขอข้าวขอข้าวอีกทีนะครับ
ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด
ใช่ใช่
ส่งไปไปทางไหนขอเสียงทางนั้นนะจ๊ะ เซโฮ เซโฮ โฮโซฟาว่าเลย เซโฮ เที่ยวไปเที่ยวไปเข้าไปเข้าไป สโนว์ที่ว่าแสนสุดสวยพอถึงคราวต้องสวยก็ต้องคนแก่เรื่องเจ็บ รักชอบกับก็ต้องดูกับ เจ็บเจ็บนะสุวรรณน้องต้นบรนุก็ไม่เคยจะหลุดออกไปจากทางช เจ็ดนะแข่งรถแข่งเจ็ตสกีได้แชมป์โลกอีกก็ยังต้องใช้เบอร์เจ็ดเสียงมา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  เซ็กซี่สุดเซ็กซี่จนตายแอนเชื่อก็ยังต้องมีเลขเจ็ด
ขอขึ้นขอขึ้นอีกทีนะครับ
คือบนสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่
ขอเข้าขอเข้าอีกทีนะครับ
คือบนสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า
ขอขึ้นขอขึ้นอีกทีนะครับ
คือบนสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่
ขอเข้าขอเข้าอีกทีนะครับ
ผมเป็นคนชอบเจ็ดเอาขอเสียงดังอีกสักทีหน่อย โอเค โว้โห โฮ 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 แป๊บหนึ่งสาวมาหา ขออนุญาตเวลานอกแป๊บนึงนะฮะน่ารักซะด้วย ขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ไทยครับ ครับ ขอบคุณครับ ได้ได้ได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะ อ่ะยังยังยัง อ่ะครบครบครบ กอดอย่างเดียวนะจ๊ะ อย่ามาจับเข้าไปข้างในเสื้อพี่มันลึก เออ อยากสนุกกันต่อไหมจ๊ะ อยากสนุกกันต่อหรือเปล่าถ้าอยากสนุกทำไมมีเสียงแค่เท่านี้เอง แต่ก่อนอื่นนะ ผมต้องบอกเลยว่า งานดีๆงานสนุกสนุกแบบนี้เนี่ย งานที่รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยแบบนี้แล้วก็มีเขาเรียกว่าให้ผมได้เป็นเกียรติอย่างมากได้มามอบความสุขให้ทุกคนในวันนี้นะฮะขอบคุณแล้วก็ขอเสียงให้เขาหน่อยเร็วกรมการท่องเที่ยวครับผม หวังว่างานดีๆแบบนี้นะจะมีให้เราได้ร่วมสนุกกันอีกปีหน้านะครับผมแล้วก็ผมเห็นเขาบอกว่ามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายมียิงปืนมี เล่นน้ำมีสาวน้อยปะแป้งมีอะไรเยอะแยะมากมายไหนใครไปมาแล้วบ้างฮะ ไหนใครไปสนุกมาแล้ว สนุกไหม ขอเสียงอีกสักทีเป็นกำลังใจให้คนจัดงานหน่อยเร็ว และก็หวังว่าวันนี้ทุกคนที่ได้เจอผมจะสนุกเช่นกันนะฮะนับต่อจากนี้ไปใครอยากสนุกส่งเสียงแล้ว music จัดมาให้ผมหน่อยแล้ว ใครที่นั่งอยู่สงกรานต์กำลังจะหมดไปขอให้ทุกคนมีความสุขลุกขึ้นมายืนเต้นด้วยกันได้นะจ๊ะ เฮ้เฮ้เฮ้ one two three
อย่าเงียบส่งเสียงกันขึ้นมาเลย
แต่ก่อนไม่เคยเอาใจใครไม่อยากจะมีคนพิเศษเคยเจอกับใครยังไม่เคยหยุด แต่เจอกับเธอมันช่างนั้นเธออยากเอาใจเธอที่สุดจะทำอย่างไรยังไม่เคยรู้ หาทุกวันเลย ต้องคอยตามต้องหาเรื่องคุยอยู่เสมอ จะแต่งตัวสวยต้องคอยชม
ว่าไงว่าไง
เจอเธอ
ต้องมีดอกไม้ทุกวัน
สองเบอร์เตรียมตัว
ช่วยกัน โดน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 
ที่เขาทุกทำกันไม่มีรักเรามีหรือเปล่าแนวมีหรือเปล่า
โดนโดนโดน
ที่เขาทุกทำกันไม่จริงใจ ไปยิงกับเอามาดูต่างๆนานาต้องลดแต่
ไม่มี
บอก
ที่ที่ที่
บอกบอกแค่ทางว่าขอจดและถูกใจเธอกันต้องอย่างไร ต้องส่งความรักทุกวันและ ต้องช่วยดูแลอยู่เสมอ ถ้าแต่งตัวสวยต้องคอยชมต้องคิดว่าเจอเธอ
ต้องมีดอกไม้ทุกวัน
งานนี้หรือเปล่า
ช่วยกันโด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 น
ที่เขาทุกทำกันไม่มีรัก แนวแนวนี้หรือเปล่า
จับจับ
อย่างที่เขาทุกทำกันไม่จริงใจ
ว่าไง
เธอจะชอบอะไรแล้วเนี่ยเธอเลือกอะไรไปให้เธอหลายเลือกยากเลือกยากก็แค่ดอกไม้น่ะสีที่เธอชอบเธอเลยรู้ว่าจะม่วงสีที่เธอชอบคิดคิดว่าม่วงน่ะคิดอะไรจะเท่มันจะเท่มันจะเท่ไม่เนี่ยพูดโน่นพูดนี่เธอจะชอบไหมเนี่ยเวลาเธออยู่ที่บ้านเธอจะชอบเธอจะมาไม่ล่ะพูดดีๆเข้าไว้
ประมาณนี้หรือเปล่าประมาณนี้หรือเปล่า เขาทำทำกันไม่ได้รักเรา
แล้วแนวนี้หรือเปล่า
ครับครับ
อย่างที่เขาทำทำกันไม่จริงใจ
ทำมา
นี้หรือเปล่า
ว่าว่าว่า
ที่เขาทำทำกันไม่ได้รักแล้วเรานี้หรือเปล่าแล้วแนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำทำกันไม่จริงใจ ไปไปไป อยากสนุกต่อส่งเสียงมาหน่อย ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมายืนเลย
ลุกขึ้นมาเอาลุกขึ้นมา
ยืนขึ้น ยืนขึ้น
เอาใครยืนขอขอให้มีความสุขตลอดปีตลอดไป ต้อนรับปีใหม่ไทย
เจ๊
เตรียมตัวเตรียมตัว
พี่มา
โซ่โซ่
เฮ้
ขึ้นมายกมือมา โบกไปโบกมาโบกไปโบกมาโบกไปโบกมาเฮ้ย
อ้าวอ้าว
โบกไปโบกไปเยี่ยมเยี่ยมมา
เจอ อ่ะอ่ะพี่พี่
สาวทางจะเอาไม่อยู่หน้าดูจะดูไม่ถึงหัวใจเธอทำมาจูเธอยึด
ไปเมื่อวาน
ชอบน้องคุณต้องพูดเต้นมา
พี่สั้นดีไป
รถเต้นอย่างนี้
พวกกูอย่างนี้ก็อย่างนี้ก็อย่างนี้หาย
ชอบชอบ
จับจับจับ
อย่ายอมอย่ายอม ให้ใจกลับมาเหมือนเก่าก็ยังคงคงกล้าให้มันกลับมาแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะ
มากไหม
ถ้าเธอไม่ยอม รู้มันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมอยู่ตรงไหนแล้ว
เสียง
เยี่ยมเยี่ยม
อ่ะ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 เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เยี่ยมก็
พร้อมกัน
กระโดดขึ้นมาสิไปเลยไปเลย
ไปเลยไปฉันจะคอยดูนะ
ไปเลยใจงอแงตาเธอแฉ
ฉันก็เลยตามใจ
ไปเลย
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 ฉันจะคอยดูแล
ไปเลย
ใจงอแง
ตาเธอแฉแล้วก็เลย
ตามใจ
ชอบ
ยืดยืด อย่าเพิ่งหมดเสียงส่งเสียงมา เอ้ยเอ้ย
สวัสดีครับ ให้ใจกลับมาเหมือนเก่าก็ยังปวดหัวกา
และเจ้าไม่รู้ว่ามันจะมาไหม
ถ้าเธอไม่ยอมให้กันหรือมันอ่ะทุกคนต้องอยู่นี่
เอามาทำตามนี้เลย
ให้เธอได้ดู ให้อยู่กับเธอด้วยกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาที่นั้นคงต้องหวาน
อย่าไปอย่าไป ฝากให้เธอได้ดู ให้อยู่กับเธอด้วยกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้กัน ใจมันว่าให้เธอเลี้ยง ฝากให้เธอได้ดู
เชื่อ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 ไป เรื่องกันอยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ
เอาทุกคนเตรียมตัวกระโดดพร้อมกัน
โดดทุกคน
กระโดดขึ้นมาเซ่ไปเลยป่ะไปเลยป่ะไปเลยป่ะฉันจะคอยดูแลไปเลยป่ะใจงอแงตาเธอใจแล้วก็เลยตามใจไปเลยป่ะ
ไปเลยป่ะไปเลยป่ะฉันจะคอยดูแลไปเลยป่ะใจยอมแก่ตามเธอแฉแล้วก็เลยตามใจ
Once upon a time.
อย่าไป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  Are you ready?
โอ้ย
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing
อ้าวเตรียมตัว
together.
เสียงอย่างนี้เสียงมา F G H I J K L M N O P Q R S U N V W X Y and Z.
Yeah. What about you?
ว่าไง
I think so.
ขอเสียงหน่อย
What's
วันนี้ขอบคุณทุกคนที่อยู่ที่นี่มากนะครับผมหวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปกับผมเช่นกันรักทุกคน
เสียงขอเสียงดังๆหน่อยเฮ้
ขอบคุณครับ
เอากรี๊ดดังๆอีกทีได้ไหม
โอ้โห สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ชิคกตุก
ชิคกระตุกครับพี่ตี
โอ้ยตายแล้วมันจะตายห่าเลยอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ
ดูข้างล่างดิ
ทำไมครับ
ข้างล่างนี่ชัก
ไม่ไหวแล้ว สนุกไหมครับ อืม